มาได้มากินน้ำกัน น้ำจิ้มมีสองสูตรด้วยกัน มีน้ำจิ้มอิหยังอะลูก น้ำจิ้มสุกี้
ขอขอบคุณ
ครับ ซีฟู้ดนะครับ นี่เด็ดซอนเลย เด็ดซอนนี่เด็ด
อายสกุณา
เดี๋ยวอีปอดซิมน้ำจิ้มก่อน
กิตติมา สตอรี่ ขอบคุณ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาแซ่บไงฮะ แซ่บแฮง อร่อยมาก มาเด้อ มากินเนื้อย่างนำกันนะครับ น้ำจิ้มอร่อยมากเลย ซีฟู้ดอร่อยมาก มอน กระทะปิ้งย่างไฟฟ้าจะได้มาใส่ดีครับ แถวบ้านนี่ ไปว่าซะต่อ เบิ่งเนี่ย มันกับบ่มีไหลลงกันเหรอ สุกหรือยัง นี่ ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าท้องฮ้องโกกๆ แล้วครับ หม้อกระทะสมาร์ทโฮมพี่น้อง ของสมาร์ทโฮมนี่เด้อ ที่น้องกินอยู่นี่ นี่ ไม่แกะกล่องเลย แกะออกกำลังกินกับลูกสองคน เด็กน้อยย่างไก่บ่เอิ้นไปพร้อม เพราะว่าซื้อมาชุดเดียว มากินข้าวแลงนำกันครับ อีหล่าซิมจะข้ามไปเด้อ ขอซิมมันดู เอาวันนี้ก่อนเก็บเลย เอามา มันเยอะไปใช่ไหม เล็กน้อยก็กินหน่อยเนาะ เบาๆ เดี๋ยวพอกินเองลูก เออ มาได้กินข้าวแลงครับ กะกะว่าสิมากินเนื้อย่างกับลูกสาวนี่ล่ะ
เอาลูกหลานแล้ว
ทำถึง ตากล้องระวังเด้อ สิโป่งเส้นหน้าตาดิ
ปีไปไหนหดไปทั้งหมดอ่ะ บ่หนาวมัน
ซิมก่อนนะจ๊ะ
อาจารย์ แต่ละคนเลยในอาจารย์
อะไรนะคะ
สุกหรือยังนี่ลูก บ่กล้าขึ้นแฮงครับแม่พี่น้อง
เก้าอี้ไปพูดกับแม่กูอยากกับเขา
บ่กล้าขึ้นแฮงครับ ย่านมันฮ้อน ปวด
เก้าอี้มานั่งเลย เอามาสองตัว
มาเด้อ อันยา
อยากไปกินตู้เบิดเลย ปวดโพดตัวเองมากินกับกูกับยังก็ได้
กินกับลูกกระแซ่บแล้วนี่บ่เอิ้นไผดิ
โอ้ เสียงกัน แต่ถ้าพอไปกินวันหนึ่งเลยล่ะ
พอทานซะเด้อมันสิอ้วน
พอบ่กินดอกล่ะ พอเป็นห่วงเป็นใยสุขภาพร่างกาย พอดีพ่อน้ำหนักขึ้นเยอะมากเลย